พุชเช่ ชาเล่ ไข่ต้ม อยู่ไหนเนี่ย ให้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ ดูสิเนี่ย ดูมา พ่อเอ้ยแม่เอ้ย เข้าป่ามันไกลมาไกลขนาดนี้เลย อยู่ไหนได้ยินเสียงกิ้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 งอยู่ไหน ไข่ต้ม มาทำอะไรกันอยู่ในป่านี่หรอก ฮะ พี่ไปไหน กลับบ้านเดี๋ยวนี้ โอ้ย ปวดโถ ชาเล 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 หายไปอีกสอง ชาเล ไข่ต้ม พี่ไปไหน โอ้โห โอ้ยเหนื่อย ไหนอยู่ไหนกัน หายไปไหนพี่ไปไหน โอ้ย ชาเล พุชชี่ ได้ยินละได้ยินละอยู่นี่อยู่นี่ ไม่ใครซุ่มให้เสียงเลยนะ ยัง ไม่ มันน่าตีกันจริงๆเลยมาทำอะไรกันเนี่ย แล้วซุกซุกซุก ซุก เหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ยตามอยู่เหนื่อยไหมเนี่ย ฮะ ชาลี เข้ามาทำไมในป่า โอ้โห หาไปสิหาที่สิ ไหน ได้ยินแต่เสียงกระดิ่ง กิ้งกังกิ้งกัง โอ้ สุดยอด ดูมาทำอะไรกันนี่ มาหาจับหนูกัน มาหาจับหนูกันเนี่ย เดี๋ยว แล้วก็ทำมาซุ่มเงียบมาเรียกก็ไม่ขาน นี่ดูเขาดูเขาดูซุก เห็นกันไหมเนี่ย <laughs> มาอยู่ในป่าเนี่ย ทำไมเนี่ย หาอยู่จะแย่แล้วเนี่ย มากันทำไม นี่เสือคาบไปกี่ลัก ปุ้ยมุ้ย ชาลี ชาลีมานี่ ต้องเอาไอ้แสบ ต้องอุ้มไอ้แสบกลับ บ้านก่อน ฮ่า เหนื่อยจริงๆ นี่ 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 ดู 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 ดูความแสบของเขาสิ หารอบบ้านรอบเมือง มาอยู่นี่กันเอง อุ้มก็อุ้มได้ทีละ พระองค์ ดูเข้ามาสินี่ กลางป่ากลางนากลางป่ากลางรก เดินหาจะเหน็ดเหนื่อย แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอุ้มลูกกลับบ้านก่อน หาเหนื่อยแล้ว